คดีของน้องแตงโมเนี่ยที่จมน้ำเสียชีวิตนะ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่เขาบอกว่าเขาจะมีเครื่องจับเท็จมาสำหรับผู้อยู่ที่อยู่ในเหตุการณ์ในเรืออีกห้าคนนะ ถามว่ามันมีจริงไหมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะ อ่าลองมาคอมเมนต์กันที่ว่ามันมีจริงไหมถ้ามีจริงนะคดีชมพู่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพลอ่ะมันน่าจะจบไปนานแล้วไม่ต้องยืดเยื้อมาเป็นปีสองปีนะแล้วถ้ามีจริงอ่ะก็มาใช้กับทุกๆคดีมันจะได้ง่ายกับ กับ กับคดีไม่ต้องยืดยาวนะ ผมว่าแยก กันสอบอ่าผมคิดว่าเขาทำอยู่นะแยกกันสอบ ทางที่ดีอ่ะแยกกันสอบหรืออ่าหรือมาสอบพร้อมกันในห้องเดียวกันแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้นะปล่อยทิ้งไว้ในห้องนะอัดวิดีโอไว้เลยก็ได้นะนี่คือข้อ เอ่อเสนอข้อแนะนำนะครับเดี๋ยวมันเถียงกันเองอ่ะเชื่อฮะไม่ว่าจะคดีลุงพลน้องชมพู่หรือคดีน้องแตงน้องแตงโมเนี่ยหรือหลายๆคดีนะเอาที่ผู้สงสัยผู้ต้องสงสัยนะหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะเอามาอยู่ใกล้กัน คนเราอ่ะเวลา เลี้ยงเหล้ามันไปเลยเออเหล้าเข้าปากเมื่อไหร่ เดี๋ยวแม่งก็พูดแล้วก็อัดคลิปอัดเสียงไว้นะเดี๋ยวมันก็โยนกันไปโยนกันมาเดี๋ยวความก็แตกเหมือนทะเลาะกันเองอันเนี้ยผมว่ามัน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 ก็ใช้ได้นะ หรือว่าไงครับ นะทุกคน ลองคอมเมนต์ให้ข้อเสนอแนะความคิดเห็นส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ต้องดราม่านะฮะเพราะว่าผมว่ามันตลกอะที่เครื่องจับเท็จอะไรเป็นอย่างเงี้ยนะนั่นคือข้อคิดเห็นส่วนตัวของผมถ้ามีจริงก็เอามาใช้เอามาใช้เอามาสักทีเถอะนะ